วันนี้แจงมีสาระดีๆ จากสมุนไพรท้ายครัวมาบอกอีกแล้วทุกคน ใครที่มีปัญหาเป็นหวัดบ่อยๆ จุกเสียด คลื่นไส้ อาเจียน ท้องอืด ท้องขึ้น โดยที่ไม่รู้สาเหตุนะ สมุนไพรท้ายบ้านเลยนี่เลย วันนี้ใบกะเพราเนี่ย ไปเก็บใบกะเพรามาเป็นใบๆ หรือเด็ดยอดมาสัก 5 ถึง 10 ยอด หรือว่าเด็ดมาเนี่ยสักกำหนึ่งอะนะ เอาไปทำความสะอาดก่อน ล้างให้สะอาด แล้วก็เอามาทำการต้ม ใส่ลงไปในกระทะเลย แล้วเทน้ำลงไปให้พอท่วมใบกะเพราพอ ไม่ต้องเยอะ ท่วมแล้วก็ทำการต้มเลยทุกคน ต้มไปประมาณให้ตัวยาในสมุนไพรมันออกนะ หลังจากเราต้มไปเนี่ย 3 นาที 5 นาทีนะ ตัวยาก็เริ่มออกแล้ว มันหอมมากเลย ตัวยาออกแล้วเห็นไหมเนี่ย ออกจะเหลืองน้ำตาลอ่อนๆ เนี่ย เราก็ตักใส่แก้วเลยทุกคนเนี่ย ประมาณเนี้ยนะ ใครที่มีปัญหานะ เป็นหวัดบ่อยๆ เลย บอกเลยว่าความเผ็ดร้อนของกะเพราเนี่ยมันทำให้ร่างกายเรานะอบอุ่น เราจะไม่ค่อยเป็นหวัดเลย คนที่มีอาการคลื่นไส้ จุกเสียด แน่นท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ มีลมในกระเพาะเยอะเนี่ย สมุนไพรใบกะเพราของเรานี่แหละ เอาไปต้มจิบดื่มก่อนอาหาร หรือว่าตอนที่ท้องมันยังกำลังอืดอยู่ กินครั้งหนึ่งก็ประมาณ 1 แก้ว 1 แก้วกาแฟนั่นแหละ มาชิมรสชาติกัน สีสวยนะ สีสวยเลย สีเหมือนน้ำชา เป่าหน่อยร้อน ให้มันอุ่นๆ ก่อนนะ <laughs> รสชาติอร่อยเลยทีเดียว กินง่ายทุกคนเนี่ย ไปทำดื่มกันนะ สมุนไพรท้ายครัวหาง่ายๆ จากภูมิปัญญาชาวบ้านของเราเนี่ย สุดยอดเลย